อยู่ที่ริมบึงสีไฟนะครับวันนี้ นู่นนะครับด้านหน้าเราดูไกลๆทิวๆนะครับ เป็นบึงสีไฟ230ตัวไร่นะครับ คูโบต้า L50 ทั้งคู่นะครับ ก็ อาจจะเนิร์ดๆหลมๆนิดๆนะครับ ตอนแรกนัดกันมา3คัน กลัวจะหล่มนะครับก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา เจ้าของบอกว่าไม่หล่มนะครับ ก็มีบริเวณหัวงานนี่นะครับหล่มนิดๆก็ถือว่า ไปได้นะครับดินค่อนข้างจะเนิร์ดๆหน่อย เดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนลูกปืนมาเมื่อตอนเช้านี่เอง ลูกปืนแตกนะครับ นี่คันนี้ลูกปืนแตก จะเนืดๆเหนียวๆหน่อยนะครับอย่างนี้ปั่นกินน้ำมันแน่ไม่มันเดินไปไม่สะดวกนะครับมันเนืดเหนียว ดูดล้อ ไปลุยไป30ไร่นะครับวันนี้โดยประมาณ นู่นแหละครับต้น กระท่อมเขียวๆนะครับ นี่เจอไข่เป็ดใบแล้ว เขาเอาเป็ดมาปล่อยไว้กินข้าวดีดนะครับท่านผู้ชม อ้าวลุยไปนะครับ เนืดๆเหนียวๆรถน้ำมันน่าดูนะครับแบบนี้ กะว่าหล่มแน่เลยเอาใส่พายมาทั้งสองคันเลยนะครับเพื่อความปลอดภัย อ้าวฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม <laughs> สนุกกันแล้ววันนี้หมดถังแน่น้ำมันน่ะดูไปดิครับ เขาปั่นไว้เพื่อจะทำนาดำนะครับ อันนี้ก็ดำไว้แล้วนะครับนี่ รอยล่องรอยเกี่ยวไปนะครับ เป็นไงล่ะ มิดยางเลย หมดถังหมดถังแน่ ปั่นไปก็ชมวิวสวยๆไปด้วยครับเก็บไข่เป็ดไปด้วยนะครับ ปั่นไปก็เจอไข่เป็ดไปด้วย ท่านผู้ชมครับฟังเสียงนะครับมันไม่ค่อยโล่งนะครับดูดล้ออืดๆก็ขอให้ไปแบบนี้นะครับตลอดอย่าให้ไปติดลงติดลมเลย เสียเวลา พวกย่ำเทือกสบายเลยครับอย่างนี้เละดีจัง ที่ลืมบอกไปนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับลูกปืนใน ขับโซ่นะครับ ด้านในเนี่ยเปิดออกมาก็เจอเลยนะครับ ประมาณเมื่อเช้าหมดไปก็ประมาณ 700-800ได้ไหม
ไม่ถึงพันนะ
เกือบพันนะครับทั้งกาวทั้งอะไรด้วยนะครับ ปั่นใช้นี่ก่อนนะวันนี้ ไปลุย เมื่อวานไปปั่นของอีกเจ้ามา ต้องหยุดไว้นะครับแต่คานาเลย ก็ซื้อที่ศูนย์คูปต้านะครับ แถวบริเวณราชรถพิจิตรนะครับเผื่อใครที่จะเปลี่ยนนะครับไปที่ศูนย์นะครับมีเลย โหกระทงเดียวนะครับท่านผู้ชม10ไร่แน่ ตกประมาณสัก15ไร่ได้โอ้15-16ไร่นะครับ ลิบๆเลย โอ้ก็เมื่อคืนก็ประมาณเที่ยงคืนได้ละมั้งเปลี่ยนลูกปืนกันนะครับ แล้วก็ตอนเช้าอีกพักหนึ่งไปซื้ออะไหล่แล้วก็เปลี่ยนกันเองนะครับไม่ได้จ้าง ก็เปลี่ยนง่ายนะครับ ขอให้มีเครื่องมือนิดเดียว โอ้เจอ จระเข้น้อยด้วยนะครับ โดนรถเกี่ยวนะครับเล่นเอานี่แองแมงเลย ใช้โลสี่นะครับท่านผู้ชม มันจะอื้อหน่อยครับท่านผู้ชม ดินมันดูดนะครับ มันเหนียวเหนียวดูดเนิดๆอะไรไม่รู้ น้องๆลมเลย ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับพื้นที่นี้ก็อยู่ในพื้นที่จัดรูปนะครับท่านผู้ชมนี่มีคลองดาด ปล่อยน้ำมาก็ปล่อยเข้านาพัวได้เลย โอ้โหเป็ดยืนเป็นแถวเลยได้กับแก้มแล้ววันนี้ อ้าวเหลืออีกหน่อยเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งกระทง ด้านหน้าแล้วครับที่เป็ดอยู่นะครับ ก็เก็บใช้คันอยู่นะครับตอนนี้ โอ้เป็ดจะตื่นไหมเนี่ย เดี๋ยวเป็ดตื่นไม่ไข่อีก ก็ย้ายกระทงใหม่แล้วนะครับ กระทงนี้น่าจะง่ายอยู่นะ ลงมาเก็บไข่เป็ดนะครับ ฝูงเป็ดวิ่ง ฝูงเป็ดวิ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> ปั่นง่ายกว่าเก่าเยอะครับ ดูล้อยางข้างล่างนะครับ สบายสบาย อ่ะ สุดท้ายนะครับ เราก็ต้องจากลาไปนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ